านบ้านโตกที่สถานีบ้านโตก้าราชการจะอู่ด้าน้าขอตวรเกและวัดจังับกาฬาน้าที่ลงจาบูนรและตรวเสียงจอดปิดขารก่อนท่านให้เลี่ยร้านต่่องจากทบูนรด้วยค่ะทบูนรจเที่ยงสถานีบ้านโตกา่ท่าที่สองขณะนี้เป็นทบนรถนบูนที่หน้า รถคสถานีกลางกรุงเทพอภิว like ัตรสุดางสถานีเยลาร์อความปราราผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้กรเรียนกรลังขขึ้นโดยผู้บสของอบขบวนรถเกิที่โดยสารเนื่อจากข้ามทางจะไม่รับอัรตรายและแรงไม่ขับขบวนรถเรื่องนี้เม่ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรถส่งผู้โดยสารที่สถานีพหาราสถานีราชบุรี ขอเนข่าวดีต่อไปามหรักเกณ่ะเปน่านด้านตกนระยะการรถไฟแห่เทศไขอขอบคุณผู้เดยสารที่คาดเดินทางขอให้ผู <um ้เดยสาท่คาเดินทางสุ่ายาวทางโดยสภาพและบอกเป็นอย่ย่ว่ารเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการีขอขอบคุณค่ะ ハハハ